สบายดีปะลุงสบายดีทุกหม่องทุกบอน พอๆกับสองน้องออนคือเก่าปะลุง <laughs> เฮ้ย
ไปใช่เว้ย
เฮ้ย
สวัสดีปะลุง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้
สวัสดีพ่อแม่ไหม
ย
สวัสดีพ่อแม่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีพ่อแม่ไหม สวัสดีพ่อแม่
เฮ้ย
สวัสดีพ่อแม่ น้องปาติสบายใจเนาะ สบายใจเลย
พาน้องปฏิมาชมสวนยามแรงๆปะลุง เฮ้ยเฮ้ย
แม่ช่วยมาแกล้งเหี้ยเนาะ
แวะไปเลย
เดิน
หลากหมักแต้งถาอ้อนเด้อ
ลากมาแป้ง
หลากหมักแต้งก็เด้อสิ
บอกแม่อ่อนนะ ลากมาแป้งก็เด้อ
หลากหมักแต้งก็เด้อเบิ่งเด้อไม้เกาะลานเด้อเด้อ หมักแต้งก็เริ่มห่วยเบิดแล้วปะลุงเอ้ย ไก่สิเบิดเลยแหละ
มาแป้งก่อนเด้อ
ส่วนยังส่วนหน่อยเดี๋ยวมาอักมันนะปะลุงเอ้ย ยังบ่หลาย ผู้เผื่อเพิ่นสิได้หมากหนึ่งหรอจนหอบให้หนึ่ง ว้าแสงแดดพอดีงามปะลุงเอ้ย อิหยังแม่ หมักถั่วก็กำลังเป็นดอกปะลุงเอ้ย กำลังเป็นหมากพร้อม นี่ไงหมักถั่ว หมักถั่ว กำลังเป็นหมากปะลุงเอ้ย แล้วก็น้อยๆแน่ๆนี่ กำลังเป็นหมาก กำลังเริ่ม เป็นดอกเป็นหมาก หมักพริกให้นี่นะ ยังบ่ทันได้เห็นปานใดเพราะว่ามันทันละใหญ่ปะลุงเอ้ย อืมมักเล่นกำลังเป็น มะเขือเครือ ผู้ ถ้าพ่อเพิ่นก็เอางัว เด้ ซูมเข้าไปลง โอ้งัวน่ะซูมกว่าหอดคน <laughs> เอางัวมาปลูก มะอื้อก็กำลังใหญ่ไปลงเลย อืมผักกะ เริ่มเหลืองขึ้นแล้วเพราะว่ามันเป็นหัวแล้วไปลงเลย เดหัวมันไปลง กำลังเริ่มแตกออก ข้างละมักอื้อ มักโพดเฮาก็กำลังใหญ่ปะลุงกำลังเขียวงาม ส่วนน้านี่ปะลุงเฮาปลูก น้ำลังหมู โคตรงามใบกำลังซ่อนลายปะลุง แบบว่ายังบ่ทันได้เหลืองนะปะลุง ว่าตัวนั้นนะปลูกก่อนน่ะเหลืองแล้วใบมันเหี่ยแล้ว อันนี้นะบ่แม่นผักบัวหัวเด้อปะลุงเป็นผักบัวแบบ แบบบ่มีหัวหั่นนะ ก็เลยสิงามๆนี่ กำลังเขียวงาม มักสลีเฮาก็ขึ้นเพียงแอว
สบายดีพี่น้อง มากระโบดทวนแล้ว
เอ้า มาเป็นยังนะ
เชะเชะ
อืมมานั่งหลากกินหมักแตงเฮาอยู่พี่ อืม
นั่งลงกินมาแป้งเลย
เฮ้ย หลางกินหมักแตงเฮาอยู่นี่ เฮ้ย อืมใครเปิดได้กินเลย
คนนี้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  คนนี้คนนี้คนนี้
<laughs> เฮ้ย อืมบึงนี่ นอนเนิ่งกินขักปันยัง บ่เฮ้ย ตัวมาลากกินหมักแตงค่ะบ่ฮะ
คุณไม่ได้ลากบ่
โห เก็บแม่มเดี๋ยว
ไปขอเอา
อืม อืมเขียวซองเหล็มพุ่นนะ อืม โห เฮ้ย ตัวมาลากกินหมักแตงเท้าอ่อนบ่เฮ้ย ฮะ ลากกินหมักแตงเท้าอ่อนบ่เฮ้ หืม <laughs>
เนี่ย
ฮี หุย
เสือก็มักเอาอีก
หุย <laughs> โอ้ขาเพิ่นก็ได้ดิ้นอยู่แดวแดว
มันเลย อืม
อืมเวลากินแตงตะอ่อนผู้แขวช่องเหล็มเพิ่นน่ะกัดเกียดเดียว อืมถ้าอ่อนสิเตะเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นมาลากินบักแตงฮะโอ้เพิ่นบ่มีเขียวผู้หึนใช่ผู้ หวาย หวาย เฮ้ย ลากินบักแตงถ้าอ่อนบ่นี่นะ หืม โอ้ เอาเพิ่นลงมาส้มสวนยามแรงๆบ่ลงเลยพาเพิ่นเลาะ อยู่เฮือนกะคานอยู่น้ำเตียงปะก็บ่ได้ จะแม่นเพิ่นดื้อ จนบ่ได้นั่งผู้เอาก็บ่ลงเลย ผู้ท่านอนเพิ่น กินน้ำไหนมะ กินน้ำไหนมะ กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ <laughs> วายวายวาย โอ้ โอ้ มาหลักกินหมักแตงเท่าอ่อนเหรอ นอนกินข้าสวนไปเลย เฮ้ย
กินกาแฟแตง
นอนกินข้าสวนไปเลยเบิ่นนะ หืม อืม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  อืมอืมโอ้โอ้รับตาผู้ หืม หืม อืม ผู้ผู้
เด็กได้แบบนี้กินแบบ
เพิ่นอยากยม
อืมกัด
อืม เขียวซองเหล็กเพิ่นน่ะ อืมรับตาอีก <laughs> วายวาย แม่มิวตัวเด้ เมย แม่มิวถิ่มแล้ว แม่มิวถิ่มแล้ว
อืม
แม่มิวเมื่อยเอาแม่มิวถิ่มแล้ว ผู้ ขาขึ้นหางผู้ บ่เฮ้ย ขาขึ้นหางผู้ทากินตัวน่ะ ฮะ มีเด็กแต่ตุ่ม จะยังกิน หนากระแดงไว้หากระยุงกินเหรอ บ่
ไม่ใช่มัน ไม่ใช่มัน
เขียวช่องเหล็กพนนะปะ ไปเมื่อปะ
ไป
ไปเด้อ
ไป
ไปสินอนกินหมกแตงอยู่นี่บ่
มากินมาเต้
บ่
บ่มีบ่
บ่เมื่อบ่เมื่อป้าได้นี่ โอ้ นอนบริอยากลุกได้เศร้าสูตรแรงสูตร โพดว่าเพิ่นเปลี่ยนสูตร บ่เฮ้ย ตัวก็ได้สูตรงามแท้ บอย ตัวก็ได้สูตรงามแท้อ้าวขี้โพ ตัวก็ได้สูตรงามแท้ อืมอืม
หยังบัด
อืมอืมไปแล้วไปแล้วเอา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  ว้าย ว้าย
ไม่ใช่บัด
<laughs> ไปอุ้มเอาอุ้มเอาน้ำจะปักตีร้านนะโทรศัพท์นะเอาไหม
น้ำสิปัก
อืม มักแตงเนี่ยเริ่มห่วยแล้วปะลุงเอ้ย ห่อบ่อยากมีปันไดซ้ำ ใกล้สิเบิดเลยแหละใกล้สิเบิดอันนั่นแหละ หลักไปนำ คแมนโกมักสลีสูงแห่งสีงามเขียว โอ้ เขียวงามก็ได้ ไปมือไป ไปมือบ่ ฮะ
มันละกินหมักแตงถ้าอ้วนเลย
<laughs> จะบอกปลาหมักแตงกะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หูหลับตา ครึ่งดูครึ่งดู คอกระแดงไปเบิดเลย โอ้ มาวันนี้ก็สิเดล่าเลยปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องออนในเด้อปะลุง พบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี ว้าย ว้าย <laughs> ข้าเห็น